ไฟฟ้าไปแรงแรงกลองจังหวะมันโซโล
สวัสดีครับ ในเวลานี้เราจะมาเปรียบเทียบแสนยานุภาพของกองทัพลาว vs สวิตเซอร์แลนด์ ในปี 2024 นี้ ประเทศลาวอยู่ในอันดับที่ 112 ของโลก สวิตเซอร์แลนด์ อันดับที่ 43 ของโลก เวลานี้เราจะมาดูว่า ศักยภาพของลาวกับสวิตเซอร์แลนด์นั้นจะแตกต่างกันอย่างไร เชิญรับชมด้วยกันครับ งบกลาโหม ลาว 40 ล้านดอลลาร์สหรัฐ สวิตเซอร์แลนด์ 9.3 พันล้านดอลลาร์สหรัฐ บุคลากรทางทหารโดยรวม ลาว 250,000 นาย สวิตเซอร์แลนด์ 156,299 นาย ทหารประจำการ ลาว 100,000 นาย สวิตเซอร์แลนด์ 101,584 นาย ทหารสำรอง ลาว 30,000 นาย สวิตเซอร์แลนด์ 49,715 นาย บุคลากรกองทัพบก ลาว 45,500 นาย สวิตเซอร์แลนด์ 55,000 นาย บุคลากรกองทัพอากาศ ลาว 1,500 นาย สวิตเซอร์แลนด์ 20,000 นาย กองทัพบก รถถัง ลาว 130 คัน สวิตเซอร์แลนด์ 134 คัน รถหุ้มเกราะ ลาว 1,880 คัน สวิตเซอร์แลนด์ 4,304 คัน รถ IFV ลาว ไม่มี สวิตเซอร์แลนด์ 186 คัน รถ APC ลาว 100 คัน สวิตเซอร์แลนด์ 1,475 คัน รถ MIP ลาว 93 คัน สวิตเซอร์แลนด์ 35 คัน ปืนใหญ่ตาจร ลาว 40 คัน สวิตเซอร์แลนด์ 133 คัน ปืนใหญ่ล่าจุง ลาว 87 กระบอก สวิตเซอร์แลนด์ ไม่มี จรวดและลำกล้อง ลาว 64 คัน สวิตเซอร์แลนด์ ไม่มี กองทัพอากาศ อากาศยานรบทั้งหมด ลาว 34 ลำ สวิตเซอร์แลนด์ 147 ลำ เครื่องบินรบ ลาว ไม่มี สวิตเซอร์แลนด์ 43 ลำ เครื่องบินขับไล่ ลาว ไม่มี สวิตเซอร์แลนด์ 43 ลำ เครื่องบินอเนกประสงค์ ลาว ไม่มี สวิตเซอร์แลนด์ 25 ลำ เครื่องบินภารกิจพิเศษ ลาว ไม่มี สวิตเซอร์แลนด์ 3 ลำ เครื่องบินฝึก ลาว 8 ลำ สวิตเซอร์แลนด์ 37 ลำ เครื่องบินขนส่ง ลาว 3 ลำ สวิตเซอร์แลนด์ 16 ลำ เฮลิคอปเตอร์ ลาว 27 ลำ สวิตเซอร์แลนด์ 41 ลำ โดรน UAV ลาว ไม่มีข้อมูล สวิตเซอร์แลนด์ 41 ลำ สวิตเซอร์แลนด์มีความได้เปรียบในทุกด้าน ไม่ว่าจะเป็นกองทัพบก กองทัพอากาศ กำลังพล และงบกลาโหม แล้วเพื่อนๆ คิดเห็นอย่างไร คอมเมนต์มาบอกกันด้วยนะครับ และทั้งหมดนี้ก็คือ การเปรียบเทียบแสนยานุภาพของกองทัพสวิตเซอร์แลนด์ vs ลาว ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ